คือมันเศร้าอะครับมันปิดการมองเห็นพี่อะ YouTube อะมันมีบอทชนิดนึงอะครับมันมาแบบมันแค่มาคอมเมนต์อะครับที่คลิปพี่แล้วก็มันไม่ได้ดูคลิปพี่ให้จบอะ <laughs> ซึ่งมันทำให้พี่แบบว่าโดนปิดกั้นจาก YouTube ซึ่งน้องๆอาจจะไม่ได้เห็นคลิปพี่อีกต่อไปเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากพี่ก็จะพยายามบล็อกมันออกไปให้หมด ลบออกไปให้หมดนะครับเพราะงั้นทุกคนช่วยพี่ได้นะครับด้วยการกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคนละ1คอมเมนต์ มาดิ
Time to purge the evil imposters.
แล้วก็ตอนนี้คือพี่ทั้งเศร้าแล้วก็ เครียดแค้นมากแต่พี่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ ซึ่งวันนี้พี่ก็จะ มาลงกับไอ้พวกเนี้ยเนี่ยไอ้พวกนินจาไอ้พวกหมอผีเนี่ยมึงเตรียมตัวได้เลย เพราะว่าพี่แบบว่าจะ นั่นแหละครับสรุปก็คือกูเอาความแค้นทั้งหมดมาลงกับไอ้พวกเนี้ย
お前はもう死んでいる。何？
ปัง ตาย ตายครับแค่นั้นนาย report ทำไมเพื่อนฮัลโหลนาย report ทำไมอะอ๋อไม่กู bug ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนเราไม่ได้เป็นเพื่อนเราเป็นนายอำเภอเรายิงอะ
โอ้ ดี ศพที่ไหน
เอางี้ โหวตสีเขียวไปเลยเพราะว่าผมเป็นนายอำเภอผมยิงให้ตัวหนึ่งซึ่งมันก็เลยพยายามจะโบยผม ไปเขียวไปเลย คือฟังดีๆนะผมเป็นนายอำเภอแล้วก็ผมก็ยิงตัวแฝงไปหนึ่งตัวถ้าผมเป็นแฝงผมก็ต้องปิดไฟแล้วก็ผมก็ต้องปาดดิอันนี้แบบปาดต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเปิดไมค์ได้ผมก็บอกตั้งนานแล้วครับ อุ้ย ก็ นัดแรกนะครับก็คือถือว่า ไปได้ด้วยดีนะครับ ตอนนี้คือก็คือแบบว่า ไม่รู้ว่าเราเก็บ นินจาหรือว่าหมอผีไปนะครับหรือว่าบางทีอาจจะเป็นโจ๊กเกอร์ก็ได้ ซึ่งมันก็แบบว่า พูดไม่ถูกอะครับ ไม่รู้แหละว่าโดนตัวไหนตัวไหนโชคดีก็ช่างมันเนี่ย คือมาแก้ไฟกันไฟแก้แล้ว ตอนนี้คือพี่ไม่มั่นใจแล้วว่าใครเป็น ตอนนี้คือไอ้ เขียวมันพยายามจะฆ่าพี่หรือเปล่าวะ ถ้าพี่ยิงมันก็คือเกมจบ เราก็จะไม่สามารถดำเนินคลิปต่อไปได้ คิดหนักว่ะครับ โอเคมีคนตายนะครับ
มีใครน่าสงสัยไหม
ไม่ตอนนี้ยังไม่สงสัยใครเลย สีฟ้าอ่อนเป็นบอทเลยพูดแทน
ถ้าให้พูดตามตรงก็คือ บอทเนี่ยมันไม่มีทางเป็นแฝงแน่นอน คือสีเขียวคุณเป็นบทอะไรครับอ๋อเป็นลูกเรือจะเชื่อก็ได้นะครับ
ข้ามตา
สี ฟ้า
รู้สึกว่าตอนนี้ก็คือ สีชมพูนะครับจะหมั่นไส้พี่ไม่รู้ว่าหมั่นไส้หรือว่ามันต้องการจะเอานายอำเภอออก สงสัยพี่คงต้องไปเสิร์ฟให้มันสักลูกหนึ่งแล้วไงไอตัวขาสั้นๆเนี่ย ไอพวกเนี้ยแบบเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยส่วนมากมันมักจะพกมีดไง เนี่ยมันมีมีดนะครับอยู่ในกระเป๋ามันเนี่ย เห็นเปล่ามันมีมีด บัวระวังโดนเฉือนนะเว้ยคือมันมีมีดแล้วมันก็จะแบบจัดการเราอะ เนี่ยไอสองตัวนี้ไอสองตัวนี้ ระวังนะครับ เนี่ยระหว่างไอ้ส้มกับไอ้เนี่ยเมื่อกี้มันโหวตพี่นะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราขอเพิ่มความมั่นใจ ปัง
ไม่ไปท่าเลยท่าเลย
<laughs>
อ้าว
เกมจบ เป็นไง เอาความแค้นไปลงกับพวกมึงนี่แหละสนุกดีอะ ที่ได้แบบว่ายิงลูกเรือ โอเคครับคือตอนนี้เนี่ยก็แบบว่า จะมาเล่นตัวแฝงบ้างนะ คือเราจะเล่นแต่แบบลูกเรืออย่างเดียวก็ไม่ใช่นะมันก็ไม่ใช่เรื่องอะ โอเคครับก็ ทำอะไรก่อนดีวะเดี๋ยวนะไปนึงทบทวนกัน พอดีกำลังช็อก เพราะว่า AI ที่ ไม่ใช่ AI ดิคือพี่ช็อกกับสิ่งที่บอทมันทำนะครับ report เลยเหรอ มึงก็ไวเกิน มึงไม่รอบ้างเลยเหรอวะเพื่อน
สีเหลืองไปครับสีเหลืองไปฆาตกรทุกคนทุกคนเชื่อผมสีเหลืองไปฆาตกรทุกคนเชื่อผม
โอเค มาถึงขั้นนี้พี่ก็คงช่วยไม่ได้อะครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีหมอ
สีอะไรอ่ะ
ไปลาก่อนครับเหลือง ไม่น่าเลยเพื่อน นี่ก็จะเป็นกรณีแบบว่า เลเวลน่าจะไม่ถึงนะครับก็เลยทำการ โดนโหวตออกตั้งแต่แรกอ๋อลืมบอกไปนะครับก็คือชุดพี่อะครับมันเป็นชุดด้านหลังเนี่ยจะมีดอกกุหลาบนะครับ เพราะว่าไอ้ดอกกุหลาบตรงเนี้ยมันเท่อะเห็นไหม ซึ่งถ้าใครได้มันดม คนนั้นก็จะตายทุกคนแบบไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ลองทดลองให้ดู อันดับแรกต้องปิดไฟก่อนนะกูจัดแม่งที่ห้องไฟเลยเฮ้ย นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย เป็นไง เป็นไง ตาย ข่าวตายนะครับเพราะว่ามันแบบมันมายุ่งกับดอกไม้พี่อะครับ
โหวตเขียวดูเขียวอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้
โอเคครับ
เมื่อกี้เราเพิ่งเดินสวนกับ
ปะเขียวก็เขียว คือโหมดนี้มันเล่นยากนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้ากดปุ่มได้เอาลูกเรือออกได้ก็คือเราก็ต้องเอาออกเลยก็คือในโหมดนี้คือจะไม่เลี้ยงเด็ดขาดเพราะว่ามันจะไม่มีปุ่มเยอะไม่มีอะไรเยอะไม่มีอุปกรณ์สวยทุยไม่มีอุปกรณ์เสริมเยอะขนาดนั้นโหวตสักที
โหวตเขียวเข้ม
ทีนี้มีน้ำตาลโหวตข้ามนะครับเป็นไปได้ว่ามัน อาจจะเป็นจอมตะกะหรือเปล่าวะ อันนี้น่าสงสัย เป็นไงทุกคนคือพี่เก่งไหม เล่นมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าพี่เป็นแฝง ไหนลองแกล้งมาดิ ฟับ งงดิครับน้อง ทุกๆครั้งที่เวลาเราเล่นนะครับเราต้องทำการปิดไฟทุกครั้งนะครับ ไอ้สีนี้มันตามวะมันบอล <gasps> เอ้ยมันไม่โผล่ช่องว่างเลยครับ มึงจุกใช่ไหม มันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วนี่กู report ศพด้วย ไม่ดิสร้างความวุ่นวาย ปิดไฟเอ้ยไม่ได้ปิดประตู กูอัดหน้าครับกูอัดหน้าให้หมด โอเคทีนี้เราก็ ลอดไปด้านขวานะครับ แม่คือเป็นการเล่นแบบว่า genius มากอะครับ เราปาดด้านซ้ายใช่ไหมแล้วเราก็แบบไปจัดการด้านขวา แล้วก็ตอนนี้คือมีลูกเรือ ปับ โอเคครับก็คือตอนนี้เราใส่ผีไปแล้ว ถ้าใครมา report เท่ากับโดน <coughs> โอเค คือไม่มีใครมาแก้ช่วยผมเลยอะผมแก้ไม่เป็นอะ
แดงไปฆาตกร โหวตแดง
ไม่เว้ยคือน้ำเงินอะน้ำเงินน่าสงสัยเพราะว่ามันกินเพื่อนผมไปคนนึงอะผมเล่นสองจอเว้ยน้ำเงินไปเพื่อนน้ำเงิน ว้าวเชื่อกูเฉย <laughs> เรียบร้อย ถ้าเดาไม่ผิดไอ้นี่เป็นจอมตะกะใช่ไหม อ๋อเป็นลูกเรือเป็นไงอะครับ
เกมแล้ว ไหม
เฮ้ยเจอมุกสองจอเข้าไปก็คือสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ <sighs> ดีใจอะครับที่ได้ปลดปล่อยอย่างน้อยๆมันก็ไม่ทำให้เราเครียดหรือว่ารู้สึกแย่จนเกินไปคลิปหน้านะครับอยากให้พี่ทำอะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปได้เลย